เออสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี่เกม Dead by Daylight ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นในส่วนของ The Wraith นะฮะในการสั่นกระดิ่งเงียบไปตบหัวมันเลยนะผม อันนี้เป็น add-on ก็คือการสั่นกระดิ่งที่เงียบงันแล้วก็เห็นคนใน แปด เมตรนะครับผม วันนี้เรามาดูเครื่องนี้กันเลยว่ามีใครนะครับ มีคนซ่อมอยู่คนหนึ่งครับ เราจะวิ่งเข้าไปตีมันเลยครับผม โอเค นี่ฮะไม่มีเสียงแต่อันนี้มันรู้ดีนะครับผมนะก็ เอ้ยก็ก็ก็เกา แล้วอุ้ยเรา นะครับผม เหมือนว่าเขาจะมี Spike Shield นะนั่นคือ Perk Man นั่นเองนี่ครับผม ซึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาเล่นกันเลยว่าจะ jump scare เขาได้ยังไงนี่ครับผมวันนี้ เดี๋ยวหาก่อนนะครับผมหายไปไหนวะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อนโอ้วิ่งไปตรงนู้นลาวนะครับผมไว้ตรงนี้มีคนซ่อมนะครับผม เออ เออโอ้ยจ้วยยังวะโอเคนี่ครับมาแล้วครับผมอือหือครับผมโอเคนะฮะสุดยอดมากเลยนะครับผม ได้เป็นหนึ่งคนนะครับผม การสั่นกระดิ่งเงียบของเราเนี่ยจะทำให้เราแบบได้เปรียบเลยนะจ๊ะเบบี้เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เฝงมูลใช่ไหมวะ ใช่เฝงมูลไหมไงเอามันไม่ไม่ใช่เฝงมูลนี่หว่า ไอ้ ขาสั้นนะผมเนี่ยขาสั้นไหมไงล่ะเอาเอา อะไรวะเนี่ย มัน โอเค let's go ตรงนี้มีคนซ่อมว่ะเฮ้ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอื้อซ่อมไวขนาดนี้เลยเอายอมแพ้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฝงมูลเฝงมูลไอ้กูติดอะไรเนี่ยเฝงมูลเฝงมูลไหนวะเฝงมูลกาบออ้าวโดนเนี่ยขาสั่นอ้าวอ้าว มันไม่มีอ้าว มีเมสเมานาสตี เออใครซ่อมอยู่ตรงนี้วะ กาบอ โอเคเฮ้ยจะเสร็จแล้วนี่หว่าเนี่ยกระเทิบดีโอเค เดี๋ยวเราไปหาเนียขาสั้นก่อนนะครับผม โอเคเนียขาสั้นเรายังจะไม่หยิบนะเผื่อมันมีแทงหลังอะไรอย่างเงี้ยกลัวนะครับผมร้อนไปหมดแล้วอยู่เวน โอเคอืมเสร็จไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนวิ่งไปว่ะใช่วะ เอาเอาหายวะ เอา เอาหายเอางั้นเอาอุ้มเลยแล้วกันนะมันไม่น่าจะมากันแล้ว แต่ก็ somebody บักยูบี เออน่าจะอยู่เครื่องนี้ปะนั่นไงอู้เสร็จพอดี โอเคอยู่กันเป็นตี้นี่หว่าจ้าโบ เจอเฝงมูลเข้าไปนะตอนนี้เพิ่งแตกรังแล้วเปลี่ยนของอะไรกันจะ tag team ไปไหนนี่ครับผมอ่ะ เดี๋ยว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 เอาเอาตายซะแล้ว กาโบเอาเอายังไม่คืนร่างใหม่เว้ยเลยโอเคไม่เป็นไร อืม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 แรงมากแรงมากนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งอันนี้ก่อนนะครับผม ใครซ่อมมาเออ เฮ้ยนี่มันรู้ดีอย่างวะนี่เห็นไหมมันรู้นี่มันรู้ มันมีกุญแจเออเออ เห็นไหมเห็นไหมมันรู้อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันรู้โอเคเห็นไหมโอ้โหมันรู้โอ้ยพอแล้วพูดแต่วนแต่เดิมๆเวนนะ โอเครู้เก่งแล้วใช่ไหมมาเดี๋ยวดักทางไว้ก่อน body block body block ในไงขึ้นไม่ได้หรอกมึงเอาเอาได้เฉยเอา ยิบยิบโอ้แม่งเอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนโอ้โหไม่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฝงมูลเฝงมูลเฝงมูลอ่ะบ้านหน้าต่างเอา น่าจะไป body block กันก่อนนะครับผม เฝงมูลไหนวะ อือหือโอเค ผือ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 มึงก็รีบคืนร่างสิเฮ้ยเล่า แล้วผม โอเค เฮ้ยเฮ้ยอือเดี๋ยวเจ๊กว่ะนะผม วนลูปกาบูเฮ้ยอีบีอีเอาอีได้แค่นี้เองเอาเอาเอาอะไรวะเนี่ยเรื่อยๆอยู่เว้ยเลย โอเคไม่เป็นไรเรายังสู้ต่อนะครับเกือบกดออกแล้วเมื่อกี้นะผม ถ้าถ้าผมกดออกสมพรจะกลับมาหาผมนะเฮ้ไม่ใช่เครื่องนี้เหมือนจะมีคนซ่อมไว้นิดนึงแล้วนะเจ้า เครื่องนี้มีคนซ่อมอยู่หรือเปล่านะมีด้วย นะครับผมอ๋อแล้วมันรู้ได้ไง อุ้ย ก็จะวิ่งไปจับฟินฟินหน่อยเวนเอ้ยเชี่ยรู้มากชิบหายเลยเวนไต่กูไม่หากินนะผมไม่เป็นไรนะ เออ นี่ไงคิดว่ามึงแช่เหรอวะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอีเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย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 บังบังบังไม่ทันเฮ้ย โอ้ยแล้วพอสตันตอนกำลังหายตัวมันนานโอ้ย โอ้ย นี่มันรู้มันเห็นกูแน่วะ ไม่เป็นไรตรงนี้มีคนซ่อมกาบูโอเคตุ้มตุ้ม เฮ้ยอะไรวะนี่ไงมันคันหน้าไม่ใช่โทเทมนี่หว่าเว้ยเนยไปแล้วสมองสมองนะครับผม ตึงตึงไม่มีเสียงก็ทำเสียงให้แนยาวโอ้ยเพลงมูลกาบูเอาเอาโดนนี่ก็ โคตรออกมาซะวะ เว้ยมันเต้เก็บไผ่ไม่สมเอาสมเอาเว้ย เออสมพรมาเลยนะมันกลัว โอเคเดี๋ยวมาไล่เฟงมูลต่อนะครับผมอยู่ไหนวะโอ้ยเอา เฮ้ย กาโบ โอเค อันนี้มันเดไว้นะอ๋อไอ้รู้ดีนี่หว่าไอ้รู้ดี เฮ้ยอีนี่ก็มีอีเหมือนกันว่ะโอ้ว่าจะโมโมลีฟรีเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้มันต้องเสร็จหมดก่อนนะครับผมถึงจะได้โมนี่ไงซ่อมอยู่ตรงนี้ไง เย้ย เงยหน้าฟ้ากาโบเอาไม่โดนแม่งเลยนะผมยังไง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 กาโบเอ้ยโดนนี่หว่าหูเกือบแล้วกู เกือบท้อแล้วกูเมื่อกี้เกือบท้อกดออกนะผมเรียกสมพรมาเล่นด้วยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันฮิวตรงนี้ว่ะเฮ้ยอืมปรากฏคลายช้ามากนะครับผมยังไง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 วะ ไม่เป็นไร มันแกกระโดดกลับมาไหมสเต็ปการจุกระดับอนุบาลนี่ไงไปลูกละมีคนซ่อมอยู่เครื่องนี้ไหมนะ ไม่มีเว้ย เอานะเห็นรอยแดงด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยทืบดิกระปุ้ม เฮ้ยมันจะวิ่งไปช่วยว่ะ โอเคไม่เป็นไร ตั้งตั้งเฝงมูลเฝงมูลกาบูแม่งเฮ้ย นี่มันมีว่ะ กาบูโอ้ยอีสู กูหลอกแม่งกูบอกเลยก็สมมติดีกว่าสมมติแม่งกับผมมาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่เซิร์ฟมินต่อนะฮะ นี่มึงคิดว่ามันใช่เหรอกูเมนตัวนี้ไว้กูเล่นเป็นกูรู้ว่าเอาแม่งก็เหมือนกันหมดเลยว่าแต่ใช้ perk หาเนี่ยก็เหมือนกันนะ โอ้ย ไม่เป็นไร เราต้องปลอบใจตัวเองนะครับเพราะว่าออกมันก็เสียแต้มเปล่านะครับผมผมกำลังพยายามหาชุดนั้นให้เฟิงมินอยู่นะครับผมพยายามทำงานหนักอย่างมากเลยเพื่อให้ได้ชุดนั้นมานี่ครับผม ชุดกระเป๋าเป้แมวนะครับผมไม่รู้ว่าใครแม่งตั้งชื่อเวนเฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ หรือว่าตัวมันใหญ่ไปมันเห็นวะ โอเคอันนี้น่าจะไม่เห็นนะ เฮ้ย สบายใหม่มามึงดูนะ อยู่ไหนวะนั่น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 นี่เฟงมูน What's up bitch อยู่ไหนวะ ไปอื่นแล้วกันเวียนเสียเวลา แล้วก็ somebody fuck you bitch เอ้าไม่มีใครเว้ยเนอะ แล้วก็ somebody fuck you bitch เอ้าเอาหยิบโอเคนี่แหละกูฝันมานานแล้วเวนเอ้ย ไม่เป็นไรนี่ครับเบบี กระพูไป อู้เสียใจเอา อีเอาไม่โดนอ๋อโดนเฉยดูนี่แค่ผม เอาเอาไปแขวนก่อนดีกว่า โอเค let's go มันจะเปิดแล้วช่วยไปแล้วเนี่ยอะไรเป็น อีไปเร็วๆดี มีไหมน่ะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไม่มีอีกเหรอ what เอ้า อย่าบอกนะไอ้เฟงมูนหาประตูไม่เห็น หรือว่ามันรู้ว่าผมมีโนเอ็ดวะ เออผมมีโนเอ็ดนี่หว่ามันเลยไม่กล้าเข้ามา โอเค เอ่อโอ้นี่ไง like somebody fuck you bitch เฮ้ย โอ้ Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Okay, let's go. Hey, let's go. จีจี ตึงตึง